วิธีใช้งาน จักรเย็บสมาร์ทคอมพิวเตอร์ เข็มเดี่ยว ระบบ Direct Drive แบรนด์ KAJIMA รุ่น KM86T โดยปุ่มบริเวณหน้าจอ และปุ่มกดบริเวณเสาเข็มค่ะ ปุ่มแรก ปุ่มรีเซ็ต กดค้าง คือการรีเซ็ตหน้าจอ และกดปิดเปิดเครื่องใหม่เพื่อใช้งานนะคะ ปุ่มปรับความถี่ห่าง สูงสุด 5 มิลลิเมตร ต่ำสุดคือ 0 มิลลิเมตรค่ะ ปุ่มเลือกลายเย็บ กดปุ่ม Pattern 1 ครั้ง และกดปุ่มปรับถี่ห่าง เพื่อเลือกลายเย็บทั้งหมด 9 แบบ กดปุ่ม Pattern อีก 1 ครั้ง เพื่อออกมาหน้าเมนูนะคะ ปุ่มผูกปมด้าย ก่อนและหลังเย็บจบ กด 1 ครั้ง เพื่อเปิดฟังก์ชัน เราสามารถผูกก่อนและหลัง หรือทั้งก่อนและหลังเย็บจบได้เลยค่ะ กดค้าง คือการเข้าไปตั้งค่าจำนวนรอบการผูกค่ะ การเย็บย้ำหน้า กด 1 ครั้ง เพื่อเปิดฟังก์ชันเย็บย้ำ1รอบ กดอีก1ครั้ง ย้ำ2รอบ กดอีกครั้ง ย้ำ4รอบค่ะ กดค้าง คือการเปิดฟังก์ชัน Soft Start ค่ะ การเย็บย้ำหลัง กด1ครั้ง เพื่อเปิดฟังก์ชันเย็บย้ำ1รอบ กดอีก1ครั้ง ย้ำ2รอบ กดอีกครั้ง ย้ำ4รอบค่ะ กดค้าง คือการเปิดฟังก์ชันเข็มขึ้นและลงหลังเย็บจบนะคะ ปุ่มการเย็บแบบอิสระ กด1ครั้ง เพื่อเปิดฟังก์ชัน เราสามารถเย็บได้ต่อเนื่อง ตามที่เราต้องการ หากกดค้าง คือเปิดฟังก์ชันเย็บแบบกำหนดฝีเข็ม ให้เรากด S เข้าไปตั้งค่าฝีเข็ม ตั้งแต่ 0 ถึง 999 ฝีเข็ม เราตั้งจำนวนเท่าไหน จักจะเย็บฝีเข็มตามที่เราตั้งไว้เท่านั้นค่ะ การเย็บตัวหนอนหรือ bar tack กด1ครั้ง เพื่อเปิดฟังก์ชัน กด S เข้าไปตั้งค่าฝีเข็ม ได้สูงสุด 32 ฝีเข็มค่ะ กดค้าง คือการเปิดฟังก์ชันเย็บแบบกำหนดด้านค่ะ กด S เข้าไปตั้งค่าในแต่ละด้าน สูงสุด 15 ด้านค่ะ ปุ่มการตั้งค่าตีนผีอัตโนมัติ กด 1 ครั้ง เพื่อเปิดฟังก์ชันยกตีนผีหลังจากตัดด้าย กดอีก 1 ครั้ง ยกตีนผีหลังจากหยุดเย็บ กดอีก 1 ครั้ง ยกตีนผีหลังจากหยุดเย็บพร้อมตัดด้าย กดค้าง คือการเปิดฟังก์ชันเย็บแบบ 1 จังหวะ กด S เข้าไปตั้งค่า สามารถตั้งค่าได้สูงสุด 999 ฝีเข็ม ปุ่มกรรไกรตัดด้าย ระบบอัตโนมัติ กด 1 ครั้ง เพื่อเปิดการตัดด้าย กดอีก 1 ครั้ง เพื่อปิดฟังก์ชันการตัดด้าย กดค้าง คือเปิดและปิดฟังก์ชันตัวหนีบด้าย การย้ำหัวท้ายแบบมีลวดลาย คือการตั้งค่า 3 ส่วน ในการย้ำแต่ละครั้ง เช่น จะย้ำหัว 2 จุด จุดละ 5 รอบ ที่ความถี่ห่างจุดละ 4 มิลลิเมตร สามารถตั้งค่าได้ทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะคะ การเย็บสี่เหลี่ยมหรือเย็บด้านอิสระ กด 1 ครั้ง เพื่อเปิดฟังก์ชันเย็บสี่เหลี่ยม สามารถตั้งค่าจำนวนฝีเข็มและถี่ห่างในแต่ละด้านได้ กดอีก 1 ครั้ง เพื่อเปิดฟังก์ชันเย็บอิสระ ตั้งแต่ 1 ถึง 15 ด้านค่ะ การเย็บครึ่งจังหวะ กด 1 ครั้ง คือการเย็บครึ่งจังหวะ กดค้าง คือเย็บต่อเนื่องค่ะ การเย็บ 1 จังหวะ กด 1 ครั้ง คือการเย็บ 1 จังหวะ กดค้าง คือเย็บต่อเนื่องค่ะ การเย็บย้ำ กดค้างคือเย็บย้ำต่อเนื่องค่ะ การเปิดปิดไฟ LED ทั้งหมด 3 ระดับค่ะหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามผ่านช่องทางที่แนบไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ